อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการแสดงนะครับ ลิเกฮูลูนะครับจากวง
กรมวิชาการเกษตรสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรระดับชาติและนานาชาติด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี หรือ INCBAA ครั้งที่ 4 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านคณบดีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมากล่าว
ผลงานวิจัยที่มีการนำเสนอในที่ประชุมในวันนี้นะคะ จะเป็นผลงานวิจัยจากนักวิจัยมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะจำนวน 109 ผลงานนะคะ โดยเป็นผลงานวิจัยภาษาอังกฤษจำนวน 47 ผลงาน ผลงานวิจัยภาษาไทยนะคะจำนวน 62 ผลงาน โดยเป็นผลงานวิจัยในสาขาต่างๆ ได้แก่ สาขาการเงินจำนวน 4 ผลงาน สาขาการบัญชีจำนวน 13 ผลงาน สาขาการตลาดจำนวน 22 ผลงาน สาขาการจัดการจำนวน 30 ผลงาน สาขาระบบสารสนเทศจำนวน 2 ผลงาน สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์จำนวน 3 ผลงาน สาขาการจัดการการท่องเที่ยวหรือไมซ์จำนวน 33 ผลงานนะคะ และสุดท้ายเชนจำนวน 2 ผลงานนะคะ